มาแล้วครับเพื่อนๆ กึ่งถนนกึ่งรางนะครับ สิบล้อ Frod L เก้าพัน นะครับ กึ่งถนนกึ่งรางกำลังจะผ่านลอดสะพานเกือกม้านะครับ กลับยังไซต์งานนะครับ ที่ชุมทางหนองปลาดุกนะครับ วันนี้เจ้า Frod L เก้าพัน นะครับ พาอุปกรณ์เชื่อมไฟฟ้าไฮดรอลิกนะครับ มาเชื่อมทางรถไฟบริเวณหน้าสถานีบ้านโป่งนะครับ ตอนนี้กำลังเดินทางกลับ นี่ฮะ วิ่งได้ทั้งบนรางแล้วก็วิ่งได้ทั้งท้องถนนนะครับ Frod L เก้าพัน วิ่งกลับชุมทางหนองปลาดุกนะครับ นี่นะครับ กึ่งถนนกึ่งรางนะครับ ผ่านบริเวณสะพานเกือกม้านะครับ ชุมชนบ้านดงยางก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับ หากถ้าชอบคลิปก็อย่าลืม ซับสไครบ์ สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ หนองปลาดุก ชาแนล ครับ กับ L เก้าพัน นะครับ แล้วพบกันคลิปหน้านะครับ